สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับมอส BT Perfect Car นะครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสนิยมมากๆเลยณตอนนี้นะครับกับรถ Honda Civic นะครับคันนี้เป็นโฉมCivic FB นะครับผมรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันในคลิปกันให้จบนะครับผมแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วย หรือถ้าชอบถ้าสนใจโทรหาผมได้เช่นเคยครับ 0654962939 add ไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลย เอาล่ะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย คันนี้ผมต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะ สวยจริงๆ ตัวรถเป็นรถรุ่น Civic Honda Civic FB นะครับ B-Boy นะครับ 1.8E ตัวนี้เป็น E ที่ยังไม่ใช่ตัว Navi นะครับ เป็นตัวรองท็อปเครื่อง 1.8 นะครับ ปี 2012 ตัวรถเนี่ยเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ รถเก๋งแท้ๆ รถบ้านแท้ๆ บุคคลใช้งานนะครับผม คันนี้ 2 ลำดับเท่านั้นเองน็อตเนิร์ดทุกอย่างเดิมเลยนะครับ กระจังหน้า ดีไซน์ต้องบอกว่าตัวนี้สวยต้องยอมรับว่าสวยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวกว่า Civic FD นะครับผมดูโครงสร้างตัวถังของตัวรถนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับยาแนวเดิมฝาน็อตเดิมนะครับผมนี่เดิมเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับคันนี้การันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อต่อถังกรอไม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเครื่องยนต์ทุกอย่างเดิม standard นะครับผมคันนี้เนี่ยอาจจะออกแนว racing นิดนึงนะครับมีล้อท่อโช้ค Defi เทพเจ้า 5 พระองค์นะครับผมคันนี้มีครบเลยนะครับผมดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านข้างกันนะครับผมคันนี้ผมต้องบอกว่าผมชอบในส่วนตัวมากๆเลยนะในเรื่องของ fitment body design ต่างๆของทาง Honda เขาออกแบบมาได้อย่างดีเลย มาดูในส่วนด้านข้างกัน ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อ RE30 คันนี้ล้อเบิกใหม่ให้แล้วนะครับ เบิกใหม่ให้แล้วสวยๆเลยนะครับผมยางมาพร้อมกับยางเนี่ยเป็นยางปีใหม่เลยนะอันเนี้ยเบิกล้อพร้อมชุดทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ ด้านข้างก็ติดตัวหูช้างตัวนี้เป็นลาย Kevlar ดูสปอร์ตนะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ลองดูอ่ะเดี๋ยวให้พี่แพนกล้องไปกว้างๆนะครับ จะเห็นได้ว่า fitment ของตัวรถเนี่ย มันจะดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยว นี่คือหัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้เลยทำไมวัยรุ่นถึงชอบนะครับ ก็เพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่ดูโอ้โห ยังดูทันสมัยร่วมสมัยอยู่เลย ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ หนังเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีตำหนิไม่มีฉีกขาดซ่อมทำสีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมและที่สำคัญคือรถคันนี้ติดตั้งเทพเจ้า 7 พระองค์มาให้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ Defi นั่นเองใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ได้ติดไว้สวยงาม ก็จะมีบางตัวที่ใช้ไม่ได้ แต่หมายถึงว่าอ่านค่าไม่ได้จริง เช่นพวกเทอร์โบหรืออะไรประมาณนี้ แต่นอกนั้นใช้งานได้จริงหมดเลย ซึ่งวัยรุ่นชอบแน่ๆนะครับ ด้านหน้าแล้วก็มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็ไม่ธรรมดานะครับคันนี้กว้างขวางนั่งสบายมาก ตามสไตล์ของ Honda เลยคอนเซ็ปต์ของเขาคือรถใช้งานอเนกประสงค์ที่ต้องใช้งานได้จริงนั่งได้สบาย นะครับภายในเนี่ยสวยคันนี้สวยมากๆนะสภาพสีผมให้ 99% เลยนี่ครับไม่ได้อวยรถนะครับเพราะว่ารถมันสวยจริงคันนี้รถบุคคลแท้ๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับล้อมาพร้อมแล้วโช้คมาแล้วที่สำคัญจะมาไม่ได้เลยยังไงก็คือท่อนั่นเองท่อคันนี้เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟังนะครับผมแต่ก่อนจะไปถึงในการดูท่อเรามาดูโครงสร้างภายในกันต่อ ตัวถังนะครับผมในส่วนของด้านหลังเนี่ยเดิมโรงงานเลยนะดูนะครับผมนี่อันนี้รถเพิ่งเข้าด้วยดูนะครับครับ การใช้งานมีครบการันตีได้เลยว่าไม่มีชนนะครับผมนี่ฟูกทุกอย่างเดิม มาดู นี่ รถซิ่งยางอะไหล่ครบนะครับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนี่ของดีมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับผม ไฟท้ายตัวนี้เนี่ยสวยนะเจนนี้ถือว่าออกแบบมาได้สวยก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม FC นะครับและเราก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็น FK เราก็มีนะครับ FD เราก็มีหรือจะเป็น FD ตัว Limited เราก็มีเช่นกันแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันอันนี้บอกเลยเรามากๆอ่ะเดี๋ยวเร่งให้ฟัง เป็นยังไงบ้างครับผม เสียงท่อเร้าใจดุดันหรือเปล่าเอ่ยคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 160,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองคันนี้เป็นสีเทานะครับหรือในเล่มเนี่ยลงสีเทาจริงๆก็เป็นสีบรอนซ์นั่นแหละตามที่เราเห็นนะครับคันนี้ตัวถังสวยนะครับคันนี้ผมการันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรองไมล์ใดทั้งสิ้นนะครับผมถ้าสนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับ BT Perfect Car นะครับเราคัดรถสวยๆมาวางจำหน่ายให้กับท่านผู้ชมนะครับผมหรืออย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมยังไม่จบคลิปนะครับเรามาดูในส่วนของราคากันราคานะครับรถแต่งล้อยางท่อโช้คทุกอย่าง fitment มาครบแล้วราคานะครับ 399,000 บาทย้ำนะครับ 399,000 บาทท่านได้รถ Honda Civic ปี 2012 เป็นรุ่น 1.8e นะครับเป็น E นะครับตัวนี้เป็นรองรุ่นรองท็อปนอกไม่มีแค่ Navigator นะครับผมแต่สิ่งที่ท่านได้ 1 รถบ้านแท้ๆรถบุคคลใช้งานเองแท้ๆนะครับผมตัวถังไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 399,000 บาทนะครับใครที่สนใจครับโทรหาผมได้เลย 0654962939 สำหรับวันนี้ผมมอสและ BT Perfect Car ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ